ตอบแชทบ่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้องต้นน้าพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวทีวี สำหรับวันนี้นะครับผมก็ จะมาอ่า สวัสดีแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ก็ ขอผมจะมาอวยพรทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกคนก็ ให้มีความสุขนะครับ มีความเจริญนะครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมนะฮะ แล้วก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมแล้วก็ทำ YouTube ก็ สู้ต่อไปนะครับผม แล้วก็ขอให้ช่องของ ของเราคลิปปังๆเนาะนะครับผมก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ กดติดตามผมมาตลอดนะ ขอบคุณมากนะครับผมก็ เราจะผมจะได้มีแรงทำใจในแรงใจในการทำคลิป ต่อต่อไปนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับมา ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์และก็มาดูคลิปนะครับผมสนุกสนานเนาะ ก็อาจจะเป็นอาจจะมีคำจาใจคลิปใดที่นึงไม่สุภาพก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะนะสนุกเนาะ โอเคครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามช่องผมมาตลอดนะครับผมก็ จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนก็ใครที่ทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้นะครับเป็น เอฟ ซี ผมก็ทำคลิปต่อไปสู้ต่อไปนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับผมนะเราจะไม่ท้อแท้นะครับ อะไร อะไรที่ เราปีเก่าก็อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับเราจะมาเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆนะครับผมอ่า แล้วก็ผมก็ขอขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดติดตามและ subscribe ผมนะครับก็ผมจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับสู้ๆครับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาบอกสั้นๆนะครับว่าขอให้ทุกคนนี่ มีความสุขนะครับผมอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับผมก็มาเริ่มต้นใหม่เนาะ อ่าให้เราสู้ต่อไปนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย